ยิงมันตก
เมื่อสร้างห้องเล่นกับคนดูใน stream แล้วโดนแอคใส่ ก็คือตัวนี้แหละครับชื่อตั้มมวยเนี่ยคนดู
มันลำใหญ่ลำใหญ่มันแอคจัดอะ
แต่ผมไม่ได้ดูมันนะ
เย
แต่ที่นี่เนี่ยมันแอคใส่ผม
้ ชุดทำหวยแอคว่ะ
มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปเต็มกันได้เลยฮะ
ไม่ไหวแล้ว สูง
แค่ใส่มันหลุดอะเข้าใจป่ะตี
คอเกมหน่อยเด้อคอเกมหน่อยเด้อ
ไม่ใช่ใช้แต่คอเกต
เออมึงมีใช้คอเกตหรือเสกขี้เลย
ใบสอง ใบสองใบสองลูกพี่ใบสอง
โอเคโอเค
พูดแบบ werewolf หน่อยครับ
อุ๊ยเอากูลืมซื้อวอล
พูดไม่เป็นนะลูก
กูลืมซื้อวอลกูว่าทำไมกดไอ้วอล
ไอ้ลูกพี่ อันนี้ไม่ใช่ห้องพี่เจิดเกมมิ่งลูกพี่ ไม่ใช่ลูกพี่อัดตัวลูกพี่
ไม่ใช่ เอ้ยลูกพี่จริงๆไอคิวเปิดไมค์ดิคิวมึงไม่เปิดไมค์อ่ะ ไอคิวเปิดไมค์คิวคิวไม่เปิดไมค์นะคิว
ไอ้เหี้ยกูตึงอยู่ตีเนี่ยกว่ากูจะมาเปิดไมค์ให้มึงได้เนี่ยเกือบตาย
ไม่ได้จะห้องนานจังอะ
จัด
เฮ้ยเขาบอกว่าคนชื่อตีนี่ไกลจัด
ว้าว ดีน้ำใช่ชื่อ
ได้ มันพูดอย่างเงี้ยกูไม่ไหว
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันให้กูสองเม็ดกูให้มันเม็ดเดียวแต่กูล่วง
โอเคไปกัน
ไล่กันไปคนละตัววันนี้กูไก่มาก
อุ้ยเนี่ยมันไม่ตายอ่ะ ยิงมันไม่ไม่ตายใช่ไหม
อืม ฮะ
ไม่อยากเล่นแล้วปืนกา
ไอไอไอ
เหี้ย
ไอคิวกับเมนกูมั่นใจว่ายังไงไงสองคนนี้มันสู้ได้
ไอ้มีมีตัวขึ้นหลังหลังหลัง
เออจริงกู
มีหลัง
มันอยู่ข้างในวอ อยู่ข้างในวอข้างในเลยข้างในข้างใน
โอ้โหโดนบายเลยชิป
ไอ
ร้อยห้าสิบไอ้ damage bug
สวยสวยสวย
สวย สวยสวย สวยไอ้บักไอ้วอ
ทำดี
โอ้ damage snipe bug อะพี่
นี่อ่ะเจอไอ้มีเม็ดเดียว
นี่ไงให้ไปเม็ดเดียว อ้า
โอ้ยกดไอ้วอไม่กดไอ้วอไม่ติดอีกแล้วแม่
ตัวเม็ดพี่ตัวเม็ดเม็ดหนึ่ง
ตีไก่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 
เม็ดปั๊บล่วงอีกเม็ดที่กระโดดป่าพี่รู้ตำแหน่งแล้ว
ทำไมกู
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไอ้มีรับแรงกระแทกอยู่เดี๋ยวเลยมีรับแรงกระแทกอยู่
เม็ดเดียว damage bug เรียบร้อยโดน
กูไม่เล่นละพอ snipe กูไม่เอาแล้วด้วย
ก็
จริงจังเลยจริงจังเลย snipe กูไม่เอาแล้ว
ทำไมกูยิง สัตว์เอ้ย
เจอดีไก่มามา
กูไม่เอาแล้ว
ไม่ออก
ดิมาดิไอ้นั่นอ่ะดีไก่อะไรอ่ะเข้าห้องมาเจอดิ
พี่ทีพี่สาวหรอครับห้าสิบห้า
มาดิ
หืม
มันเอากูแล้วเมื่อกี้
หัวแตกมาดิ มึงเก่งไม่ใช่เหรอสิบแปดวายอ่ะมึงทำอะไรกูไว้อ่ะ
คิวมาดิคิวปีนไม่ใช่เหรอ
มันเอาแล้วผมเปิดหัวดาวแล้วอ่ะมันพันยาอยู่มาส้มเหรอ
เมื่อกี่พี่พีทเป็นสาวเลย
ดาวแล้ว
ดาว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  เชี่ยมันมากินของกูอ่ะ
ไอ้ยผมโดนใบ้เหมือนกันว่ะพี่ผมว่าทำไมผมถึงบางอะ
ดาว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 หัวเลยหัวเลย เฮ้ยข้างบนเหรอ
ดาวพี่
เน็ตปิงอะ
อยู่ไหนวะน่ะอีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
ขอใช้ทางราชการหน่อยเร็วเร็วๆมาให้ไว
ขอปีนขอปีน โอ้ โอ้ โอ้
อุ้ยไอ้โอริออนไอ้นี่ไอ้
โอ้ตีลาด ไหนอ่ะไหนว่าเอาจริงอ่ะไอ้อะไร
หลอกว่า
จริงให้อยู่ตี ลาดกู
อะไรมาลาบูบูตัวซีเคท
นี่ไง อะไร
ทางนี้ไม่ต้องใช้ใบละเสียเสียฟรีถ้าใช้อ่ะเพราะมันเหลือกันแค่สี่สองละ
ไอ้ลาบูบูตัวซีเคท
เดี๋ยว เออเน็ตปิงอันนี้ของของแท้แม่งวิ่งติดสโลว์เลย ไอ้ตัวนี้เหลือตัวไหนอ่ะสามเอาดีสามเอาดีอย่าเพิ่งฆ่าตัวสุดท้าย
หน้ามึงหน้ามึงเลยหน้ามึงเลยหน้ามึงเลยปาดเลย
ปีนดิปีนดิบอกปีนดิ ตีมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆ มันมันจะดูแล้วสวย
อะไร ละละ
<laughs> กูกดรอตั้งแต่
ไหนอ่ะเอาจริงอ่ะเอา
อุ้ย เอาดีแชร์ขนาดนี้เลยเหรอลูกพี่
โอ้ เจ็บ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 มีตัวเจ็บ
กูบวกเลย
ขอของหน่อย
เจ็บไอ้ไอ้ตีก็เจ็บโอ้กูโดนล้าอีกเลย
แล้วมึงจะบอกกูทำไมว่าเจ็บเออ
เตือนไง
เอามันหนีน่ะเดี๋ยวนะ
เอ้า
โดนดักตลอดเลยอ่ะ
สวย
โอ้ยเป็นล่วงเลย
ลาบูบูตัวซีเคท
เอ้ากูไปวัดกับมันแล้วกูตายตีมันชุบกัน
เอา
ไอ้ตีหนึ่งคิวกูหมด
อุ้ยใจเย็นๆดิวัยรุ่น
โอ้หนึ่งคิวกูหายโอ้ย
น่ะเห็นปะ
โอ้หนึ่งคิวกูว่ามึงไปอะไร โอ้ตายหมด
ไม่อยู่แต่ในนี่เลยมันไม่ไปไหนหรอก
โอ้ตี
เฮ้ย อ้าวบ้างบ้างบ้างอะไรอะเข้ามันละห้า ยิงมันตก เอาเลยแป้งแป้ง มันล้ำใหญ่เลยมันล้ำใหญ่เลยมันแอคจัดอะ
เย้ ชุดอมวยแอคว่ะ หวนให้นิดๆหน่อยๆทรง
ไม่ไหวแล้วนะ
เจ็ด
ลาบู
นี่แหละ
สิบเก้าหลัก
บู
นี่แหละ
พี่
ลาบูบู
โอลิกว่ะพี่ทีมมีตัวตรงผมพี่
ลาบูบู ลาบูบูตัวซีเคท
ก่อพี่แตกแล้วเนี่ย
มันเข้าใต้บ้านพี่แล้วเข้าใต้บ้านพี่แล้ว
อุ้ยเมนใจเย็น
กูตกใจโอเอาล่วงได้ยังไง
ตัวนี้นี่คือมันเจอพี่ตลอดเลยนะ
นี่ไงตีเจอมาเลย
มาดิ
มา
มันอ้อมมาหาพี่อะพี่ไม่เห็นเหรอผมบอกว่ามันอ้อมมาหาพี่มันดักตีม
ตีเดียวอ่ะ
น่าเบื่อจัด
เออตายใต้ไก่ดักตีมเหรอ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
แล้วแล้ว
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อันนี้ระดับโลกครับ ถ้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้าครับ
พี่ทีผมเห็นแล้วพี่ตอนแรกผมผมเห็นมันยิงแล้วผมเห็นแล้วมันมันลงไปแบบมันอ้อมโคตรไกลพี่มันอ้อมเพื่อโคตรไกลเพื่อจะเอาพี่คนเดียวอะ
เฮ้ยกูหามันอยู่ในวอนี้แหละกูหามันอยู่ เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอตัวหมวยอยู่ไหนอะกูอยากรู้ตัวหมวยอะตัวหมวยอะโห
ขึ้นมาแล้ว อยู่นี่อยู่ในนี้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 
เอาแอคมันด้วยนะฝากแอคมันด้วยนะตัวหมวยอะ
อุ้ยอยู่ในนี้จะตายแล้ว ไอ้คิวมาคิว ตายหาละ มึงนี่ก็ตายยาก
เออเอาดิตัวหมวยตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
แหมม้วนเก่ง ม้วนเก่งมันอยู่ในนี้ไม่ไปไหนหรอก สวย
เพิ่มไปเรื่อยอะ ไอตัวนี้ตัวดักตีมตัวดักตีมไอไก่ดักตีมอะ
โอ้ยเล่นกันดีๆดิ
พี่ทีพี่ทีมีตัวโคพี่มีตัวโคพี่
เนี่ย มึงเล่นแล้วมึงแต่ stream มึงทำไปเพื่ออะไรมึงทำไปเพื่ออะไร
กู
บนหลังคาบนหลังคาเหรอ
กูจะเล่นตัวเนี่ย
เอาหมวยโคตรเจ็บเอาหมวยโคตรเจ็บตีตี หัวแตกหัวแตกกูให้เต็มมิ่ง
สวยสวย แน่ๆอีหมวยจะสับจะสับ
อาหมวยทีม
เจ็บเจ็บอี
กูดิ
ผมดัก
หมวยเจ็บขออีหมวยขออีหมวย
อีหมวย อีหมวยอีหมวยอยู่พี่ดีอีหมวยอยู่พี่อีหมวยอยู่ไอ้ดี
พี่ทีพี่ทีเอาได้
อีหมวยมึงตายหาได้เลย
อีหมวยอีหมวยอ่ะอีหมวยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำถ้าตายอ่ะ
ลูก ลูกลูกอีหมวยอยู่นี่ลูกอีหมวย ไอ้ลูกอีหมวยมึงกลับมานี่เลย
เอามาดิเอามาดิอีหมวยอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อืม
น่ะ เนี่ยอีหมวยอีหมวยสวยสวยสวยนี่นี่นี่ลงมาน้องลงมา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
อ่า เนี่ยโอ้มันมันกดตายว่ะพี่ ไอ้ตีดูมันดิมันกดตายอ่ะมันรู้ว่ากูแอคใส่ปุ๊บแล้วมันกดตายเลยมึงคิดเอาดิ
ช่างแม่ง
มึงรับความจริงไม่ได้จัดอะ
อยู่หน้าป่าซ้าย
เจ็บเจ็บไอ้ตีเอามา
น่ะ
ดาวดาวดาว
สองตัวสองตัว สองตัวหลังที่ที่ สวย
ขออนุญาตเลยแอคเลย
นิ่มเป็นขี้
อาหมวย
เอาหมวยแม่งแม่งโดนกูแอคใส่ตีแล้วแม่งกดตายอ่ะคิดเอาดิ
อ๋อมันพี่รู้ละไอ้มันชื่อ TikTok อะไรพี่รู้พี่รู้
นะ
ไอ้ที่บิดไอ้ที่บิดตังเราอ่ะ
โอ๊ยเอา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 โดนดักตี
กูโก้นะไอ้กูโก้นะไอ้กูโก้นะ
เออ เออ
โดนแน่แหละ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้สามตัวเลยที่หัวอยู่เนี่ยแหละ สามคนไม่แผลแล้วไม่เล่นหนักเลย
ชมไหมวะ
โคตรเกลียดเลยแม่งเวลาโดนแบบ
โอ้ดูมันดิ
เฮ้ย
มันดักให้ผมวิ่งมาคนเดียวอ่ะเย้มึงไงทำไมอ่ะมึงร่วมกันเหรอมันดัก
ไม่ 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 ไม่ใช่มัน สามคนอะแล้ว ก็ใช่ไงมันโอ้โหถ้าเป็นถ้ามันไม่ดักนะไอ้พวกนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก
โดนโดนโดนใบสอง
แล้วกูก็ประมาทวิ่งไปอย่างนั้นด้วยดิ
ใบสองใบสอง
เอาละ นี่ไงตัวที่มันยิงกู
หาละ ไอ้เหี้ยหมวยอยู่กับไอ้หมวยได้อยู่ไอ้หมวยอยู่หน้า
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยติดตั้งในวอ
จะไม่หรอกไม่ตาย
ไม่ตั้ง เลย
ไม่ตายกูต้องรีบวัดไหวไงมึงโก้
ไอ้คาเลยซ้ำคาเลยซ้ำชุบชุบชุบ
เออสวยสวย
เอาหมวยกูเห็นนะไอ้มีนะโอ้ย
ไอ้พี่
เป็นอะไร กันเลย
ไอ้พี่ซ้ำมันพี่
เราแต่หน้าเดียว
กัน ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวกูเล่นมอไซค์กูมาก่อน
ไม่อยากตี